สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เกิดกับชีวิตของสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ คำเตือนนะฮะ ให้รับชมรับฟังเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความบันเทิงนะครับ หรือถ้าใครยังไม่มีแนวทางก็อาจจะรับชมรับฟังนะฮะ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ย้ำเลยประการหนึ่งว่า การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับ ถ้าอยากมีเงินมีทองมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ต้องทำงานแลกกับเงินนะครับ คติของผมคือนะครับ งานแลกเงินนะครับ ก็หมายความว่าเราก็ต้องทำงานนะครับ เราอยู่เฉยๆนะครับ เงินมาหาเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเนาะ ถ้าเราจะรอแค่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับ เปลี่ยนแนวความคิดใหม่นะครับ ทุกคนทุกท่าน บางคนอาจจะมีจริงๆนะ บางคนอาจจะคิดแบบนี้จริงๆนะครับ อืม ก็แบบนี้เนี่ยก็เอาไว้สำหรับนะครับ พอเป็นน้ำจิ้มนะครับ ผ่อนคลาย อ่า พอได้ลุ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าหัวปักหัวปั๊มนะครับ ไม่เอาแบบนั้นนะครับ สำหรับผม ผมไม่ ผมไม่สนับสนุนให้หัวปักหัวปั๊มนะครับ ผมไม่สนับสนุนว่าต้องอัดนะ ผมไม่สนับสนุนว่าจะต้องทบนะครับ สำหรับผมนะครับ ทำอะไรก็ได้นะครับ อย่าให้มันเดือดร้อนนะครับ ทุกท่านนะครับ เวลาเก็บเงินมีคนทำหล่นไว้เนี่ย มันก็ต้องตามหาเจ้าของนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเนาะ ทำอะไรอย่าให้เดือดร้อนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ สมาชิกนะครับ ผู้ที่เป็นสมาชิกเนาะ อัปเกรดก็มีนะครับ สมัครสมาชิกใหม่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ และก็ระดับสมาชิกเนี่ยนะครับ ที่จะดูวิดีโอก่อนคนอื่นเนี่ย ก็จะมีอยู่ สาม ระดับนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอ่าน ให้ฟังสักนิดนึงนะครับก็จะมีตั้งแต่แฟนตัวยงสูตรพิเศษนะครับแฟนพันธุ์แท้สูตรพิเศษและไดมอนด์นะครับมีสามอันดับนี้ที่จะสามารถดูวิดีโอก่อนนะครับวิดีโอไหนที่จะดูก่อนได้ล่ะก็จะมีคำถามต่อมานะครับก็คือวิดีโอไหนก็ได้ครับที่ผมจะเป็นคนกำหนดว่าจะให้ดูก่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมทำวิดีโอที่ขึ้นมาดูก่อนเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าไม่เยอะนะครับสามอันดับเนี่ยก็จะอยู่อันดับที่สูงหน่อยก็จะไม่เยอะ บางทีผมทำไว้เป็นวันหนึ่งเปิดให้ดูแต่ก็ไม่มีดูนะครับก็คือสรุป ระดับต้นขึ้นไปเนี่ยก็ยังดูได้แต่อาจจะได้ดูช้ากว่านะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกวิดีโอเองนะครับซึ่งเพราะว่าที่ผมทำผมไม่ได้การันตีอยู่แล้วนะครับย้ำเลยว่าผมไม่ได้การันตีผลทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นสูตรดับ นะครับหรือที่ผมสรุปไปก็ตามนะครับแต่โดยสถิตินะครับสถิตินี่มันแก้ไม่ได้นะครับสถิติคือที่ผ่านมาสี่งวดติดนะครับของผมเข้าทั้ง รางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวเอาง่ายๆคือทั้งบนทั้งล่างนะครับสี่งวดติดนะครับ อ่าและก็เข้าในสีที่ผมระบายนะครับ เข้าในสีที่ผมระบาย ทุกงวดครับ อ่าอันนี้จริงๆทุกงวดครับถามสมาชิกได้นะครับเออเพราะว่า สถิติและอดีตมันแก้ไขไม่ได้นะครับและ นะครับที่ผมวิเคราะห์เนี่ยนะครับสลากเนี่ย สถิติ กับอดีตหรือแม้กระทั่งการคำนวณหรือแม้กระทั่งสูตรนะครับ ไม่ใช่เครื่องบ่งชี้ไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลากนะครับมันก็ต่างคนต่างอยู่ นะครับเพียงแต่มันมาบรรจบกันในวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่ง นี่นะครับชัดเจนนะผมอธิบายนะครับ อย่างงมงายนะทุกคนทุกท่านนะใช้สติเยอะๆนะครับใช้สติเยอะๆว่างๆก็มาเป็นกำลังใจกันผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเสมอนะครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ก่อนสรุปนะครับคลิปต่อไปนะครับผมจะมาสรุป นะครับ น่าจะ stream นะครับน่าจะ stream ให้นะน่าจะมาไลฟ์สดให้นะครับสรุป สรุป สองตัวล่างตรงๆนะครับตรงๆนี่คือชุดปักหลักนะทุกคนนะชุดนี้แหละทั้งหมดที่ผมเอามาเนี่ย นะครับแล้วผมก็จะใช้ความคิดของผมเอง นะครับมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะใครชอบแบบไหนก็จัดไปได้เลยนะครับ สีงวดติดนะครับยังไม่พลาดในตัวสี ที่ที่แต้มสีเลยนะ <laughs> ทุกคน อ่ะ มาดูในส่วนเลขดับหน่วยล่างแล้วผมจะไปเทียบให้ดูว่าหน่วยล่างเนี่ยที่ผมทำให้เนี่ย มีตัวไหนบ้าง นะครับ เลขดับอย่าเชื่อมากนะครับแต่เอาเก็บไว้ในกระเป๋านะครับเวลาไปไหนหรือพิจารณาอะไรเอ๊ะลังเลอะไรเอ๊ะมีดับหรือเปล่าเนาะอ่ะอาจจะเปิดขึ้นมาได้แต่อย่าอย่าเปิดเขาขึ้นมาก่อนอย่าใช้เขาเป็นอันดับแรกให้ใช้ตัวเด่นเป็นอันดับแรกนะครับถ้าคิดไม่ออกถ้ามันเยอะค่อยดูตัวดับเอ๊ะเอออาจจะไม่น่าจะมาจริงๆใส่เลยนะครับ มาเมื่อที่ผ่านมาก็คือ สี่ สอง ปีที่แล้วเลขสี่ออกสองงวดครับไอ้ออกงวดเดียว นะครับสี่ห้าห้าสี่ถ้าผมจำไม่ผิด ปีนี้ครับมารัวเลยเป็น ฝนเลยนะครับเป็นฝนเป็นพายุเลยนะครับรัวมากปีนี้รัวมากนะครับ <coughs> ดูผลก่อน หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับไม่รวมหลักสิบนะเพราะว่าหลักสิบผมทำแยกให้แล้วนะครับ สูตรแรกดับหกครับ อยู่ สูตรสองดับเก้าก็ อยู่สูตรสามดับเจ็ดก็ อยู่ นะครับสามสูตรสามตัวครับอยู่ครับ ทั้งสามสูตรนี้ ปีหกห้ายังไม่เคยหลุด สถิติที่ผ่านมานะยังไม่เคยหลุดนะครับไม่ใช่ว่าว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีจะไม่หลุดไม่ใช่นะมันคนละความหมายนะครับที่ผ่านมามันยังไม่เคยหลุดจริงๆนะครับเพราะว่าผมก็เปิดให้ดูแล้วนะครับสามสูตร เลือกได้นะครับ งวดที่แล้วเห็นไหม ถ้าสมมติว่าใครชอบดับใช่ไหมเขาก็จะเอาดับวางไว้ ที่เหลือจากดับเขาก็จะเอากลายเป็นเด่นนะครับก็แค่นั้นนะครับ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอยู่ที่เราจะมองเห็นเขานะครับ <coughs> มาดูสูตรแรกครับ อืม อืมทิ้งไปเลยดีกว่า หลายรอบแล้วปากกาแท่งนี้ อืมแบบเก้านะครับสูตรแรก สูตรที่สองดับเจ็ด สูตรที่สามดับห้า เก้าเจ็ดห้านะครับ สูตรเขาได้เก้าเจ็ดห้า นะครับ สูตรเขาได้เก้าเจ็ดห้าชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นครับไม่มีข้อเปรียบเทียบสำหรับปีหกห้าทั้งสามสูตรนี้เดินมาคู่กันมายังไม่มีสูตรไหนหลุด สามสูตรไม่ชนกันอีกแล้วนะครับเก้าเจ็ดห้ามาดูครับว่า ล่างผมเนี่ย แล้วดูดูสูตรนี้ สูตรที่เดินยาวเนี่ยครับดูนี้ นี่อันดับสูตรแรกเปิดมาเจอพอดีมันหน้าติดกัน หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับดูเนี่ย ไม่มีเก้าเจ็ดห้าเลย ผมว่ามีความเป็นไปได้แล้วว่าสูตรนี้จะเดินต่อ เนี่ย แล้วแล้วเดินต่อทุกคนคิดว่าจะไปตัวไหน ผมคิดว่าสามตัวนี้สอง สาม หกเพราะอะไร ตัวแรกไม่มีมีแค่นู่นนะครับตัวแรกนี่หายไปนานแล้วนะ หายไปนานแล้วด้วยนะครับถ้าเล็งสอง สาม หกไว้ อืมถ้าใครแบบชอบแคบๆเราก็ตัดลงไปเรื่อยๆเนาะมันไม่มีวิธีไหนที่จะตัดเดินอีกแล้วนะครับนี่ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ มีมีหก หกใช่ไหมไม่มีเก้าเจ็ดห้ามีไหมมีห้าครับ หก แปด หนึ่งถ้าสมมุติตัวนี้มันกลับมาเดินหก แปด หนึ่งนะดู เหลือหกตัวเดียว นี่ เออ เหลือหกตัวเดียว หกกับหนึ่งรองห้าไปก็ได้เผื่อดับหลุดนี่นะครับนี่คือกระบวนการคิดของผม อ่ะ เป็นไง ตอนนี้หกเด่นเด่นจ๋าปลาร้าบองปลาร้าสับ นี่ทุกคนผมว่าจะทำปลาร้าสับขายทุกคนจะมีคนซื้อไหมครับ สมาชิก <laughs> อร่อยมากนะครับผมบอกได้เลยนะครับสะอาดด้วย ไม่ไม่เอาดีกว่ากลัวทำไม่ไหวนะครับเคยทำนะครับ เคยทำคือทำจนทำจนวัตถุดิบหมด วัตถุดิบไม่พอเพราะว่า ปลาร้าเนี่ย เราไม่ได้ไปซื้อมานะครับเริ่มจากการหมักเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ไปซื้อมาปลาร้านะครับถ้าจะซื้อก็จะเป็นพวกเกลือเกลือก็เป็นเกลือ เกลือที่ขูดเองจากชาวบ้านนะครับไม่ได้ไปซื้อยกเว้น น้ำปลาเออน้ำปลาเนี่ยซื้อ นะครับเคยทำคือแล้วแบบคน มารับ แม่ค้ามารับจน ทำไม่ทันหมดนะเพราะเราไม่เคยไปซื้อปลามาทำเองนะครับ ทำอะไรก็ ทำให้มันดีที่สุดนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเหมือนกับความเชื่อความศรัทธาเราจะเชื่อเชื่อในความดีความดีที่เราทำ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เก้าห้าเจ็ดเนาะนะครับเก้าห้าเจ็ด พักเบรกโดยการฟังนอกเรื่องไปบ้างนะครับเราอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปปักที่จะจะเอาจะได้อย่างเดียวเก้าห้าเจ็ดนะถ้าถ้าสมมุติดับต่อ มันจะเหลือตัวไหน เบื้องต้นนะนี่ผมดอกจันอีกหกผมคิดว่าหก ห้าไม่มาแล้ว ถ้าเล็งเนี่ยนะ ผมบอกตัวไหนนะเมื่อกี้ หกแปดหนึ่ง สองสาม ก็จะมีแปด มีแปด นะ เนี่ยผมจะดูจากตัวนี้ สองสามหก หก นี่นะผมเล็งหกไว้นะ นะครับผมจุดแล้วนะ เนี่ยเผื่อเข้ามาผมจุดเหมือนวันนี้นี่ผมเล็งหกไว้ เนี่ยลูกน้องเขาทั้งหมด ห้าผมไม่วงเพราะว่าห้าติดดับอ่าผมว่าไปตามสูตรเลยนะ พอห้าติดดับปุ๊บวันนี้มันก็จะอยู่ในนี้แหละครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเออเอาง่ายๆอยู่ในนี้ดูแค่ใบนี้ก็ได้เดี๋ยวฝั่งเนี้ยเดี๋ยวผมเทียบเองนะครับ เนี่ยดูแค่ใบนี้ก็ได้มันจะอยู่ในนี้แหละครับผมว่านะ อืมแต่ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนี่ยผมกำลังสกัดออกอยู่นะครับสกัดให้มันน้อยตัวลงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าตัวแรกไม่มาเห็นนะ ถ้าตัวแรกไม่มาก็จะเหลือหนึ่ง เห็นไหมครับ สองสาม มีไหม สองกับสาม สอง สาม เออเท่านี้ครับ แปดอ่ะมันมันมีตัวเดียวอ่ะเด่นแปดอ่ะ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นรองไปเหมือนพวกนี้นะครับ ถ้าวงถ้าจุดนะ ตอนนี้ให้น้ำหนักนะครับถ้าให้น้ำหนัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเลขหก นี่ดูทำแบบ ตัวรองลงมาคือ แปด แปดกับหนึ่งเนี่ย เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับผมให้เปอร์เซ็นต์เท่ากันดีไม่ดีแปดมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าด้วยซ้ำ นะครับนี่สรุปมันก็จะเหลือแค่สามตัวหก หนึ่ง แปดตัวรองก็คือสองกับสาม จบไหมครับชัดเจนไหม ไม่หก หนึ่ง แปดตัวรองก็คือสองกับสาม นะครับตอนนี้มันคือหก นะครับตอนนี้เด่นนะคือหก ตัวรองคือสองกับสาม หกตัวรองคือสองกับสาม ชัดเจนเนาะทุกคนทุกท่านอ่ะก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปสาระสำคัญของคลิปนี้ก็คือนะครับเลขดับสามสูตรนะวันนี้สามตัวดับหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับก็ถ้าชอบสูตรไหนนะครับก็พิจารณาตามสูตรนั้นนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องศรัทธามาปฏิหารเกิดนะครับขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับผู้ที่มี ศรัทธาและกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ